มีใครมองเห็นไหมคะทุกคนหมอกหนาะหนานะคะสวัสดีตอนเช้าวันอังคารไม่ใช่มันจันนะคะทุกคนมันจันทรที่6คิดมาหกุมภาพันธ์นะคะ2566นะคะวันนี้ก็เป็นอากาศเป็นวันที่อากาศหนาวเย็นนะ,ะแล้วก็หมอกหนาะหมอกล่องแบบคือฝนตกหน่อยเลยนะ แล้วก็มืดพอเราก็จะเดินทางไปขายกับข้าวนะคะกับแซนไทยโฟร์คุเก่นนะคะแต่ว่าย่างขึ้นมากกว่าสายมาเยอะม้กแดดออกนะคะตอนนี้นุ่นแต่งงาไหมใกล้ที่ทำงานแล้วนะคะใกล้หมอกคลายคอเล้ะเราก็จะมาข้ามไฟแดงนะคะ ไฟแดงมะลายมองแท้ให้มองคักต้องรอให้เงินน้ำสีเขียวก่อนนะก็ถึงจะไปนะทุกคนไปสีเขียวแล้วเราก็ไปนะคะทานมาหนึ่งแล้วนะคะอันนี้อันที่สองมาตะะั้ตงกุดแต่กันี่ยแต่ว่าไม่มีรถช่วงเราสามสี่คนอะมาตั้งกุด นี่ระดับหามเลยนะคะข้ามเลยวิ่งเลยนะคะรถอยูกไกเลยนะ,ะหน่วยกาตเยรวิ่งแางเลยคุณแดดดีขนาดเลยเทกน้อยก็ได้ไปเก็บเห็ดนะคะถ้ามัน,นแดดแดดแบบฮันฮอนแต่ว่าอีกลายเดือนเนี่ยตุลาคนละ แชมปไทยฟูดมาไปเนาะเมืองเวลาผิดนะคะทุกคนนึกว่าเออ10โมงเช้านะคะที่ไหนได้11โมงเช้าแล้วนะคะไขมาทำงานสายมาดูว่าลูกพี่จะว่ายังไงนะลูกพี่ขอสิบ้างเห็นเนาะจอบเมืนะ่อจอบเหมือนกันมากเลยม่ะน่าะกดน ก็จริงจะมาล้มกันนะคะขวัญขวัญมาสายมึงดู Good morning เจเอเจเอนพอครับันอยู่ปะว้ารว่าสิบเอ็ดอนว่างสิบมองขนาดสิบเอ็ดมองเรียนมาเสียนอ <laughs> ไรไม่ได้เบิ้งแล้ว พอแล้วนะคะนาวนาวแต่ว่าแดดออกก็ดีอย่หมอก้แบมอกแน่นนะเศร้าน้าวน้้วกับสซอสซอสซอส <laughs> <laughs> okay. She's coming. Looking after her dog for the last one. Ah So she's holiday then. Um okay. yeah, but she she plays the piano and yeah. so she was playing the piano on the cruise ship. Ah okay, on a cruise ship. Oh, okay. Wow, where did she travel to? Uh, well, Malta was one of them. Yeah, I think they went around um, Spain. Yeah. Portugal. Oh, that's Italy. nice. Um, Greece. Yeah, yeah. How long she away there? And like, come, like, three weeks. Before. Three weeks. Before. Yeah, yeah. Oh, that's nice. This is different country, different culture, isn't it? Yeah, we went all over to Thailand. Um this one you fall in cattle, you want full of cattle as well, right? I used to Yeah, no, we went to um to Thailand and we are coming back um like middle of Jan. เรา We just about to come back to work last week because the band have to go into the workshop oh. to get that done and then yeah need u r s e d again to come back <And S 1> to work. t h i e f i s t t m e r think this is the time i r s i <laughs> You <laughs> won't miss how much. <laughs> so we got one ticket a i า two h i c k e t ผ a าไทยเที hmm. ่ยวที่ไหนคะเรศน์นอนเนาะเจ้าเจ้าผ้าไทยยเดียรมัเดียวทีเดียวีหนึ่ง e t สองไม่ <laughs> yeah, I okay. good time? am okay. Thank you. Thank you. about to come back. Mm hmm <laughs> <All> I <right>. know <laughs> <laughs> we used to have a Oh, uh, you know, right, yeah. 157. <laughs> you Where was he This person, you know, is it Newton or? Oh, it's James DeVries. the alright. Yeah, just behind. Just take that out if you see it from to Chef. So now he's casting, man. it's hard-boiled, hard work, man. It's okay, I it's Mm -hmm. how old can you see a cat you look after them

จางรถแล้วเดี๋ยวจะข้ามทางข้ามทางไปซื้อน้ำมันก่อนนะคะซื้อน้ำมันมามาทอดปลาส้มเนาะยูนูสกะบทำปลาส้มขายด้วยนะคะทุกคนแซบปัญญาแซบนัวไม่กลัวไครนะคะ <c oughs> อิลีเพื่อกินอยู่นะคะแต่ส่วนมากยูนูสกับสีบะทอดนะคะแต่ว่าให้มีคนสร้างพิเศษจ <c oughs> ะทอดไห้นี่รถบัสของเราค่ะ แล้วนะคะวันนี้อากาศดีแดดดีค่ะนะคะมีขึ้นหมู่บ้านที่ิุกยูนี่จะเป็นลานสะดวกซื้อที่มาซื้อสมุนไพรไปไปซื้อของออกมาแล้วนะคะซื้อของเรียบร้อยแล้วก็เดินทางกลับบ้านนะคะรถบาดกลับดีกลับขึ้นมนะาแล้วก็สิกลับไปทักเก่าน,นะคะ ยไปๆลุกปัสเนื่องกัไปคล้ายกับเข่าตอนเที่ยงนะคะซ้อยพี่หอยมือละสองชั่วโมงนะคะสองสามชั่วโมงมาเกิดนี่นะคะคล้ายแต่ตอนเอ่อเที่ยงนะคะนั้นทางเนาะนี่นกับจะถึงบ้านแล้วน,นะคะทุกคนสำหรับวันนี้กับขอบคุณนะคะที่รับชมถ้าเป็นมาโขยอยู่นะคะเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะบ๊ายบาย